สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับขอต่อด้วยนะครับ EP ที่2นะครับเพราะว่าเมื่อกี้กดไปโดนปุ่มนะครับเพราะเอาไว้ในกระเป๋า ก็จะเป็น EP 2ในระหว่างที่ขึ้นเขานะครับก่อนที่จะไปถึงวัดเนาะส่วนมากก็จะมีแต่คนลงมานะครับ คือทางขึ้นเขาก็จะ สูงชันประมาณหนึ่งมีทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อก้อนคำนะครับ ซึ่งโอ๊ตเคย นะครับสมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่นะครับ ไม่ได้เป็นที่ นิยมนะครับไม่ได้เป็นที่รู้จักของ พุทธศาสนิกชนนะครับ ตอนนั้นยังเงียบๆนะครับโอ๊ตก็เหมารถแดงมากับเพื่อนๆ 4-5 คนนะครับเนาะก็เดี๋ยวโอ๊ตไปต่อเลยนะครับก็อยากจะให้เห็นถนนหนทางประมาณนี้นะครับ ซึ่งมัน <laughs> เดี๋ยวหาที่ คือมันไหลนะครับรถไหล อ๋อ นี่ก็ลานจอดรถนะครับโอ๊ตก็มาพิชิต ถึงบนยอดเขาดอยคำแล้วนะครับ ก็ยังมี พุทธศาสนิกชนเดิน มานะครับแล้วร้านต่างๆร้านรวงต่างๆก็ปิดกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปต่อที่หน้าวัดแล้วก็เดี๋ยว ขอภาวนาว่าประตูวัดยังเปิดนะครับ ก็ประตูยังเปิดอยู่นะครับต้องรีบ เข้าไป โอเค โอ้ยโล่งอกนะครับยังทันอยู่ นะครับแล้วก็ รองเท้าเห็นรองเท้าของ ผู้คนน่าจะเดินเวียนเทียนนะครับ ก็ยังมี นักท่องเที่ยวนะครับหลงเหลืออยู่ด้านบน นะครับ มาถึงก็โล่งอกแล้วนะครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจนะโม
ในส่วนของ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ยังเดี๋ยวโอ๊ตจะทำการไลฟ์สดนะครับก็ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับเนาะวันนี้บรรยากาศดีนะครับส่วนประตูของวิหารนั้นปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวที่ทำขึ้นมาใหม่ นะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชมวิวจังหวัดเชียงใหม่ ว้าวทุเรียน นะครับ ก็สามารถมองเห็น วิวทิวทัศน์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนโลกหรือว่าตรงที่เป็น อันนี้น่าจะเป็น สถานที่ราชการ นะครับของรัฐนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าวิวสวยมากๆนะครับ ทางฝากฝั่งนั้นจะเป็นเชิงดอยสุเทพนะครับ ตอนแรกโอ๊ตก็กลัวว่าจะไม่ทันนะครับ กลัวว่าประตูวัดจะปิดก็เลยรีบขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ นะครับ กลับไป นะครับ แก้บน นะครับ แล้วก็อาจจะ ถ้า ยังมีผู้คนอยู่ในนี้เยอะ เดี๋ยวก็จะตั้งไลฟ์สดตรงนี้เลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับโอ๊ตขอจบ คลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สำหรับ FC นะครับ ที่อยากให้โอ๊ตมาบนบานศาลกล่าวนะครับ แล้วก็แก้บนนะครับ ขั้นต่ำของดอกมะลิที่ จะแก้บนก็ขั้นต่ำ100 พวงนะครับ แล้วทางวัดนะครับจะนำดอกมะลิของแต่ละวันนะครับ ไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นผง แล้วก็จะเป็น ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ หรือว่าเป็น พระเหรียญนะครับ ที่อัดแน่นด้วยดอกมะลินะครับ มีให้เช่าบูชาด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ